โอ้โห นี่ครับ ผมจะพามาดูเจ้า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี นะครับ Gen สี่ นะครับ อันนี้เป็นตัวที่เขาแต่งเพิ่มมานะครับ อ่า โอ้โห เป็นไงครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ นี่ใส่ชิวเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชิวที่อยู่ถัดจากไฟหน้าขึ้นมานะครับ ไฟหน้าก็คือไม่บังนะ ประมาณนี้ เฮ้ย มันเหมือนกับ เอฟ แซด ศูนย์ เก้า ที่เป็นตัวแรลลี่อะครับ เนี่ย ตัวชิวทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ อ่า โอ้โห ทรงหล่อมากนะแบบนี้ แล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นกระจกปลายแฮนด์ของ Yamaha เลยนะครับ โอ้โห ดูงานแบบเป็นอลูมิเนียมแบบลายขัดนะครับ สีดำ แล้วก็โลโก้ Yamaha นะครับ อือหือ สวยงามครับ เป็น ซี เอ็น ซี เนาะ น่าจะเบาเลยนะตัวนี้ แล้วก็ต่อมากระจกถอดออกนะครับ กระจก อ่า ทรงก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้คือถอดกระจกออกนะครับ โอ้ ออกแนวแบบวัยรุ่นอเมริกามากเลยนะครับ แล้วก็อันที่ผมเห็นเลยข้างหน้าก็จะมีกาดหม้อน้ำนะครับ กาดหม้อน้ำเป็นกาดหม้อน้ำของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เลย อ่า เป็นตะแกรงสีดำนะครับ โอ้โห ดูดุเลยทีนี้ ต่อมาก็นี่ อ่า เขาเรียกกันรอยถังเนาะอันเนี้ย ก็เป็นแบบชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้ เป็นลายเหมือนลายทหารเนาะ อ่า ติดไว้เป็นของ Yamaha เลย แล้วก็นี่เป็นไงครับ เบาะ เบาะก็ทำการทำใหม่นะครับ หุ้มใหม่ เย็บ อ่า เย็บปะให้มันดูแบบสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ดูผ้า อันนี้น่าจะเป็น อ่า คนที่ทำเบาะขึ้นมาทำนี้ คอมฟอร์ตนะครับ อ่า ไม่มั่นใจว่าเป็นเบาะของเขาเลยไหมนะครับ อันนี้ อืม ก็นุ่มนะครับ เดินทางไกลก็น่าจะไม่มีปวดตูดมากนะอันนี้ แล้วบวกกับท่านั่งของการขี่ naked เนี่ยก็ไม่เมื่อยนะครับ แฮนด์ก็จะสูงเนาะ ดูด้านข้างฝั่งขวานะครับ อันนี้ฝั่งท่อไอเสียด้านขวาเนาะ อือหือ สวยนะ พอใส่แบบกระจกปลายแฮนด์อย่างนี้นะครับ รถมันดูทรงออกไปทาง Street Fighter นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไหล่แต่งที่เขาเอามาโชว์อีกนะครับ ก็จะมีเป็นชิวสูง น่าจะเอาไว้ใส่เดินทางเลยนะครับนี้ อันนี้ถ้าขี่ในเมืองพอใส่ได้นะผมว่า ตัวนี้ก็จะเป็นกาดเนาะ เป็นกาดที่เอาไว้กันลม อ่า แล้วก็ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าอะไร อ๋อ ด้านหน้า ด้านหน้า เอาไว้ใส่ระหว่างชิว ตัวนี้เป็นกาดหม้อน้ำนะครับ อ่า เป็นตะแกรงอ่า อันนี้ไม่ใช่ มันจะออกไปทางสีเทาไหมเนี่ย หรือว่าสีดำไม่รู้นะ น่าจะสีดำออกเทาๆนะครับ อันนี้ก็เป็นท้ายสั้นเนาะครับ ตัวนี้ ส่วนนี้เป็นแล็กท้ายไม่มั่นใจว่าของเขาเลยไหม น่าจะของเขาเลยนะ แล็กท้ายของ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า หรือเปล่าตัวนี้ อืม สวยนะแล็กท้ายก็ เอาไว้ใส่ไว้เดินทางนะครับ อันนี้เป็นแล็กท้ายศูนย์เลยนะครับตัวนี้ โอ้สวยงามครับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เอส พี Gen สี่ นะครับ แต่งเล็กๆน้อยๆยังดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ นี่ถ้าได้ท่อ Akrapovic ปลายดาบนะ ที่ออกด้านข้างเนี่ยหล่อมากเลยนะครับตัวนั้น อ่า แล้วก็มีท้ายสั้นแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นของ Yamaha เลยนะครับ ตรงรุ่น เอ็ม ที ศูนย์ เก้า โอ้โห งานสวยเลยนะ สวยงามเลยครับ เล็กๆ กระทัดรัด กันดีดได้ด้วยมั้งเนี่ย คือจะเอาป้ายทะเบียนเป็นตัวกันดีดมั้งเนี่ยคิดว่านะครับ อ่า ประมาณนี้ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า Gen สี่ เอส พี นะครับ แบบแต่งเล็กๆน้อยๆ แต่ดูดีใช้ได้เลยครับ